อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะลองเกมอะไรดีครับผม อืม งั้นเอา Zippy Race กันครับผม ครับก็เป็นเกมขี่มอไซค์นะครับ ไปตามทางทุกทางครับผม ก็ต้องคอยหลบพวก รถที่ว่าขวางอยู่ข้างหน้าครับ อันนี้ผมพูดตรงนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับเกมนี้จำไม่ได้ด้วยว่ายังไง เอาชิบหายแล้วฮะตอนนี้ <laughs> โอ้ไปชนตูดมันนะฮะ รู้สึกว่าเกมนี้มันจะเล่นยากกว่าไอ้ ไอ้เกมรถไฟเตอร์นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้านั้นนะฮะ โอ้ต้องคอยหลบน้ำด้วย โอ้โห แล้วดูนะครับ มีทางแคบอีกนะฮะ อือหือ สุดยอดนะฮะ โอ้โห ต้องหลบแบบ ต้องหลบแบบเอี้ยวตัวสุดๆนะฮะ แล้ว ในระหว่างทางก็ยังมีน้ำ โอ้โห มีบ่อน้ำขังอีกฮะ โอ้โห นี่แค่หลบไอตัวที่ขวางไปขวางมานี่ก็ยากนะฮะ โอ้โห นี่เมื่อกี้นี้มีสองหลุมไหมฮะ อือหือ สงสัยว่าไอ้นี่น่าจะเป็นเกมที่มีมีอิทธิพลต่อเด็กแว้น ในรุ่นต่อมาครับ โอ้โห แต่ว่าผมไม่ชอบไปทางแคบๆ แล้วคอยหลบไอ้พวกนี้อีก อือหือ เกือบไปแล้วฮะ แหมแหมแหมอีกนิดนึงนิดนึง โอเคครับวิ่งมันได้ถึงระดับหนึ่งนะฮะ แสดงว่าเริ่มคล่องนะฮะ โอ้โห มีทาง โอ้โห ผมได้มาไม่ทราบครับ น่าจะดีฮะ อาจจะเป็นถังน้ำมันหรือเปล่า โอ้โห อืมไม่รอดจนได้ฮะ โค้งหักศอกฮะ เอาใหม่ฮะ เอาใหม่ฮะ ยังมีน้ำมันเหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่งครับ อืมพลาดไปฮะ เมื่อกี้นี้มันมันเสือกบอกให้ผมเลี้ยวซ้ายฮะ แต่มันเอาของวางไว้ทางด้านขวาครับ โอ้โห ไอ้นี่ต่อหน้าต่อตาฮะ หยิบไม่ทันครับ โอเคฮะ ขับต่อไปครับ อ่าคราวนี้รับทันครับ ผมได้น้ำมันเพิ่มมาอีกนิดนึง นะครับ อือหือ ผมว่าไม่น่าจะรอดฮะ โอ้โห รอดนะอือหือ เจออัดก๊อปปี้ตรงหัวมุมฮะ โอ้โห ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ ตายอนาถมากฮะเนี่ย โอเคฮะ ขับไปก่อนครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อขับไปนิดนึงก็เจอพวกมันนะฮะ เอางี้เอาไงฮะเนี่ย โอ้โห โดนอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหลังจากทดสอบว่าต้องลองเล่นเองจริงจังหน่อยฮะ ยังไงไงนี่มันไม่ได้ครับผม มันเป็นการลบ มันเป็นการรูปคมเสือฮะ โอเคครับงั้นแค่นี้นะครับผม <laughs> game over ครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปครับ